สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ น่าจะ น่าจะโชคดีกันบ้างเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าวันนี้นะคะก็ให้เด่นหนึ่งไปนะคะสำหรับวันที่สิบสามนะคะ แนวแนวทางออกนะคะ หกหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า แต่วิ่งสามไม่มาสักแอะนะคะ พี่น้องจ๋าตัววิ่งไม่มานะคะ ก็มาอยู่นะคะสำหรับหกหนึ่งเนาะนะคะหกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ มารอบพิเศษนะคะ ส่วนห้าสี่นะคะห้าสี่เจาะไม่แตกนะคะสำหรับฮานอยนะคะฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะสำหรับรอบปกตินะคะ รอบก็ปกติศูนย์ห้าก็เจาะไม่แตกนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ แต่สูตรสองมานะคะ สูตรสองสูตรวัดใจมานะคะ พี่น้องจ๋า ตัววิ่งมาทั้งห้าทั้งสี่นะคะ ศูนย์ห้าก็มานะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับสูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนหนึ่งเจ็ดตรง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 ๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋าตรงๆเลยเนาะสำหรับ หนึ่งเจ็ดอันนี้ก็เกือบหนึ่งห้าอีกนะคะ พี่น้องจ๋าเกือบอีกนะคะ ดันไปอยู่ข้างหน้านะคะ สรุปแล้วนะคะก็แตก นะคะ แตก แต่อันรอบนี้อันนี้ศูนย์ห้านี้รอบปกติศูนย์ห้ากับสี่ศูนย์นี่ไปสูตรวัดใจนะคะมานะคะ แต่สูตรเม็ดเดียวนะคะ แตกแตกรอบพิเศษหกหนึ่งนะคะ ในรอบปกติล่างหนึ่งเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าตรงๆเนาะ ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะคะ ไปตามต่อกันนะคะ วันนี้น่าจะโอเคอยู่นะคะ พี่น้องจ๋ามาสองเด้งนะคะ ไปตามต่อกันนะคะ แต่ถ้ามารอบพิเศษแล้วนะคะ จริงๆ ถ้ามารอบพิเศษ รอบปกติก็ไม่ต้องตามแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ถ้ามาเด้งอีกก็ถือว่าโชคดีนะคะ พี่น้อง แต่ถ้ารอบแรกไม่มารอบสองตามนะคะ ก็ไปตามต่อกันนะคะสำหรับวันที่สิบสี่นะคะ พี่น้องจ๋ารับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับพี่น้องที่ที่ชมแต่สูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าสูตรวัดใจก็มานะคะ สูตรวัดใจมานะคะ ให้เด่นศูนย์ไปนะคะ พี่น้องจ๋ามานะคะศูนย์ห้าศูนย์สี่นะคะ พี่น้องจ๋าทั้งศูนย์ห้าทั้งศูนย์สี่เลยนะคะ ก็ไปตามสูตรเม็ดเดียวกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับพี่น้องที่ไม่ได้ชมนะคะ ก็อยากเอามาให้ดูนะคะ ก็ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ไปตามต่อนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียววันที่สิบ วันที่สิบสี่เดี๋ยวยกขึ้นให้แคปหน้าจอนะคะถ้ามองไม่ชัดนะคะ เดือนสี่ปีหกสี่นะคะ แนวทาง ฮานอย สามนอยนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว รับชมด้วยความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะพี่น้องจ๋าตัวเลขอาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ ปะปนกันไปนะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะสายวิ่งรูดนะคะ เม็ดเดียวนะคะ ให้เด่นนะคะสี่นะคะ วิ่งห้านะคะ ไปเจาะกันเลยนะคะรูดเลยนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดและสี่เก้านะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะแอดก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าชื่นชอบเก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ ให้เด่นสี่นะคะ เดี๋ยวจะ เน้นตัวให้นะคะแอดชอบนะคะพี่น้องเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะ ชอบนะคะ ชอบหมดเลยนะคะพี่น้องถ้าเป็นสีเนาะ สุดท้ายนี้นะคะขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขนะคะแล้วก็ เฮงเฮงปังปังรวยๆทุกๆวันเลยนะคะคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ